Ladies and gentlemen, go.
สุขสำบายดีพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานครับผู้กำลังติดตามรับฟังรายการอยู่ในช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพ สู่ผู้สุคนเด้อครับเด้อตอนหาพี่น้องบ้านเฮาเขามาฟังประวัติความเป็นมา ในการตั้งบ้านตั้งเมืองซึ่งมื้อนี้ครับเวลาดีโอกาสอำนวยครับ ผมหยิบเอาประวัติการตั้งบ้านตั้งเมืองของจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทยของเฮานั่นคือจังหวัดบึงกาฬมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังตัวล่ะครับพี่น้องครับว่าจังหวัดบึงกาฬนี่สมัยก่อนเพิ่นก็เป็นเมืองเก่ามาก่อนเด้ครับพี่น้องครับ เป็นเมืองเก่าที่มีประวัติความเป็นมายาวนานก่อนจะมาได้เป็นจังหวัดอย่างแท้จริงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับก่อนจะมาเป็นจังหวัดบึงกาฬนั้น ที่ผ่านมามีความเป็นมายังไงเชิญพี่น้องบ้านเฮาติดตามกับช่วงนี้ได้เลยครับพี่น้องครับ เว้าพื้นจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทยของเฮาครับเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทย แต่ว่าก่อนหน้านั้นบึงกาฬเพิ่นมีชื่อเดิมชื่อเข้าชื่อก่อนได้ครับก่อนจะมาเป็นบึงกาฬเดิมชื่อว่าอำเภอชัยบุรีครับพี่น้องครับ หรือบางเทื่อผมอาจสิเอิ้นว่าอำเภอชัยบุรีก็ได้เด้อครับเด้อ ซึ่งอำเภอชัยบุรีในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนมเมื่อครั้งสมัยก่อนครับ ซึ่งมีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่บริเวณปากน้ำสงคราม ชัยบุรีเดิมจริงๆครับชื่อเมืองของเพิ่นตะเข้าตะกอนพูนอีหลีเลยก็คือเมืองชัยสุดอุตตมบุรีครับ อยู่ในเขตการปกครองของเมืองเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยในสมัยนั้นครับ ตามแผ่นศิลาจารึกที่วัดไตรภูมินั้นประวัติของเมืองชัยบุรีตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดตัวครับ โดยหัวหน้าชาวไทยยอชื่อว่าเฒ่าหมอและก็นางสุนันทา เพิ่นได้พาบุตรพาลูกพาเต้าพาไผ่พ้นพลเมือง อพยพโยกย้ายมาจากเมืองหงสาซึ่งเมืองหงสาเองครับก็คือเมืองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทางตอนเหนือของหลวงพระบางเนี่ยนะครับ ท้าวหมอและนางสุนันทาครับได้พาลูกเต้าไผ่พ้นพลเมือง ย้ายลงมาตามลำแม่น้ำโขงเรื่อยๆ และก็มาพ้อดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ บริเวณปากน้ำสงครามในสมัยต้นของกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่นก็ได้พากันรวบรวมผู้คนมาสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้น และก็ได้ตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองชัยสุดอุตตมบุรีขึ้นตรงต่อเมืองเวียงจันทน์ครับเจ้าผู้ครองเมืองเวียงจันทน์เพิ่นก็ได้ตั้งให้ท้าวมอเป็นพญาหงสาวดีและก็ท้าวเล็กผู้เป็นน้องชายของท้าวมอนี่ครับเป็นอุปหาสวังนา ท้าวมอมีบุตรชายคนโตถือว่าท้าวโสมครับพี่น้องครับ บัดในปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เพิ่นก็ได้พากันสร้างวัดศรีสุนันทามหาอารามขึ้น ซึ่งต่อมาไทบ้านไทเมืองก็ได้พากันเอิ้นชื่อสั้นๆว่าวัดไตรภูมิ ซึ่งวัดไตรภูมินี่ครับเพิ่นก็ได้มีการค้นพบแผ่นศิลาจารึกในวัดแห่งนี้ ซึ่งพอเอามาแปลในแผ่นศิลาจารึกแล้วเอามาแปลความหมายแล้ว ก็ได้ใจความออกมาดังต่อไปนี้ครับ พระศาสนาพุทธเจ้าล่วงลับไปแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด พรรษา พระเจ้าหงสาวดีทั้งสองพี่น้อง ได้มาตั้งเมืองใหม่ในที่นี้ให้ชื่อว่าเมืองชัยสุดอุตตมบุรีในปีจอ ตรงกับปีกาบเล็ดในเดือนสี่แรมสิบเอ็ดค่ำวันอังคาร ภายนอกมีอาญาเจ้าวังนาเสนาอามาตย์นับสิบร้อยน้อยใหญ่ ภายในมีเจ้าคู่พุทธาและเจ้าชาดวงแก้วเจ้าชาบาเจ้าศรีธรรมาเจ้าสมเด็จพุทธาและพระสงฆ์สามเณรทุกพระองค์พร้อมกันมักใคร่ตั้งใจไว้ยังพุทธศาสนา จึงให้นามวัดนี้ว่า วัดศรีสุนันทามหาอาราม ตั้งพุทธบัญญัติสมเด็จพระองค์เจ้า ซึ่งมีจิตตั้งไว้ในพระพุทธศาสนา สำเร็จในปีกฎสีเดือนห้าเพ็ญวันจันทร์ มือห่วงมดขอให้ได้ตามคำมักคำปรารถนาแห่งปวงข้าทั้งเบิดทั้งมวลเทินเพิ่นว่า สื่อเมืองเดิมตามศิลาจารึกนี่เพิ่นเอิ้นว่าเมืองชัยสุดอุตตมบุรีครับพี่น้องครับซึ่งก็มีความหมายว่าเป็นเมืองที่มีชัยชนะและอุดมสมบูรณ์ ที่ได้ตั้งชื่อเมืองว่าเมืองชัยสุดอุตตมบุรีซึ่งเป็นเมืองที่มีชัยชนะและก็ความอุดมสมบูรณ์นี้ ในสมัยนั้นครับพี่น้องครับ การเฮ็ดศึกสงครามระหว่างกรุงเทพและก็เวียงจันทน์พร้อมกับยวนก็มีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเด้ครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนแถบลุ่มแม่น้ำโขงแม่น้ำปากน้ำสงครามนั้น ก็บ่ได้อดอยากลำบากเด้ครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณแถวนั้นมีความอุดมสมบูรณ์หลายอีหลีครับ จนว่าได้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังว่าเมืองชัยบุรีนั่นครับเป็นเมืองที่ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวครับ มีความอุดมสมบูรณ์หลายเพราะว่าตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำสงคราม การจับปูจับปลาหาแนวอยู่แนวกินก็สะดวกสบายครับเพราะว่าสมัยก่อนขันย้อนไป ห้าสิบปีถึงร้อยปีที่ผ่านมานี่โอ้ ป่าในแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสงครามนี่ถือว่ามีหลายอีหลีครับพี่น้องครับ ขณะที่เพียงแค่วานพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะพายเรือออกไปเลียบฝั่งแม่น้ำโขงในช่วงเวลาประมาณจักทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนี่ครับ ค่อยๆพายเรือไปเรื่อยๆ พอไปฮอดจุดใดจุดหนึ่งแล้ว ก็กระทืบเรือหรือว่าขยมเรือให้มันมีความให้มันมีความเสียงดังขึ้นมา บัดปลาได้ยินเสียงอึกระทึกคึกโครมมาเนี่ยครับก็ตกใจที่แหละครับตื่นตกใจกระโดดขึ้นมาเข้ามาอยู่ในเฮือของผู้เพิ่นพายเฮือไปนะครับเฮ็ดจังซี่อยู่ประมาณจักชั่วโมงกว่าๆครับ เว้าพื้นปลานี่จนได้เหลือพุ่นละครับพี่น้องครับแจกจ่ายญาติพี่น้องเอาไปขายแน่เฮ็ดตากแห้งแน่เฮ็ดปลาแดกปลาจ่อมแน่นะครับก็ยังเหลือครับพี่น้องครับความอุดมสมบูรณ์มันปานนั้นเนี่ยครับสมัยก่อนก็ได้ นะครับพี่น้องครับแต่บัดที่นี้ภายหลังต่อมาอีกบ่โดนนะครับ จากคำว่าเมืองชัยสุดอุตมบุรีเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นเมืองชัยบุรีก็เพราะว่าเกิดค่านิยมในการใส่ภาษาการเอิ้นภาษา ภาษาท้องถิ่นเพิ่นก็บ่มักเว้ายาวๆเนาะครับเนาะเอิ้นสั้นๆก็พอ ก็เลยพากันตัดหัวตัดท้ายออกให้เหลือเพียงคำสั้นๆก็เลยกลายมาเป็นเพียงแค่ เมืองชัยบุรีเท่านั้นแหละครับเพราะว่าจะได้จำได้ง่ายครับพี่น้องครับ บัดที่นี่มีตำนานเพิ่นเล่าขานกันว่าเมืองชัยบุรีนี่ครับบ่ได้เป็นเมืองของชาวผู้ไทยโดยแท้เด้ครับ แต่มีตำนานสอดคล้องกับชาวผู้ไทยของชัยบุรีเดิมเป็นเมืองปากน้ำศรีสงครามตามพงศาวดารรัชกาลที่สาม เพิ่นบอกว่าได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกเมืองขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม การยกขึ้นเป็นเมืองชั่วคราวนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเพิ่นได้เล่าว่ามีเรื่องประหลาดที่หม่อมฉันไปทราบความในท้องถิ่นมาว่า ดั้งเดิมราษฎรเมืองท่าอุเทนกับเมืองชัยบุรีซึ่งอยู่ในแนวลำน้ำโขงติดต่อกัน เพิ่นได้พากันอพยพหนีไปอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงใกล้กับแดนยวน พวกชาวเมืองชัยบุรีกลับมาก่อนเห็นว่าที่หน้าเมืองท่าอุเทนดีจึงพากันตั้งอยู่ที่เมืองท่าอุเทน บาดที่นี่ต่อมาบ่โดนเมื่อชาวเมืองท่าอุเทนเดิมที่เคยย้ายไปอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนั่น ได้กลับมาก็พบพ้อว่าบ้านเดิมเมืองเก่าเจ้าของนี่ได้กลับกลายเป็นของคนอื่นไปแล้ว ก็เลยพากันย้ายบ้านย้ายเมืองอพยพมาอยู่ที่เมืองชัยบุรี ราษฎรจึงไขว้เมืองกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพะนะครับพี่น้องครับ ในสารบันทึกนี้มีการบันทึกไว้ในฉบับลงพิมพ์ครุสภาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ด้วยครับพี่น้องครับ ตามหนังสือฟังขัวแม่น้ำโขงกล่าวไว้ว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านปากน้ำสงครามขึ้นเป็นเมืองชัยบุรีนั่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสามครับพี่น้องครับ และบัดที่นี้ครับเมื่อในช่วงรัชกาลที่สามครับเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นเท่ามอเพิ่นย่านภัยสงครามจึงได้พากันอพยพผู้คนพลเมืองหนีไปอยู่ที่เมืองปุงลิง หรือเมืองปุงเล้งครับพี่น้องครับเมืองชัยสุดอุตมบุรีนั่น จึงกลายเป็นเมืองห่างครับพี่น้องครับ เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เมื่อครั้งสมัยก่อนเพิ่นดำรงตำแหน่งเป็นพระยาราชสุภาวดีสิงห์อยู่เป็นแม่ทัพไทยยกทัพมาปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ครั้งที่สองเพิ่นก็ได้จัดราชการหัวเมืองภาคอีสาน ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึงปีพ.ศ. สองพั สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยสั่งให้พระยาวิชิตสงครามตั้งทัพอยู่ที่เมืองนครพนม ให้ราชวงศ์แสนจากเมืองเขมราชเป็นนายด่านตั้งกองรักษาปากน้ำสงครามคุ้มไผ่พ้นไปตั้งอยู่ที่เมืองชัยสุดอุตตมบุรีซึ่งเป็นเมืองห่างณขณะนั้น โดยมีท้าวชัยกรมการเมืองยโสธร ท้าวคติยะกรมการเมืองอุบลราชธานีพาไผ่พ้นพลเมืองของเมืองยโสธรและเมืองอุบลราชธานีมาเป็นกำลังรักษาหน้าด่านพร้อม เมื่อพากันปราบกบฏลาบคาบแล้ว ต่อมา เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนั้น จึงได้ทูลขอรัชกาลที่สามปูนบำเหน็จได้มีทองตาราชสีห์แต่งตั้งให้ราชวงศ์แสนนั้นเป็นพระยาชัยราชวงศาเจ้าผู้ปกครองเมืองชัยบุรีหรือว่าเมืองชัยสุดอุตตมบุรีนั่นแหละครับซึ่งพระยาชัยราชวงศานั้นเพิ่นก็เป็นต้นตระกูลเสนจันทิชัยในปัจจุบันนี้แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้เมื่อปราบกบฏของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์จบลงเรียบร้อยแล้วในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกครับพระยามหาอำมาตยาธิบดีป้อมอมาตยกุลครับเป็นแม่ทัพตั้งเมืองอยู่เมืองนครพนมอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่นได้ไปกวดตอนผู้คนทั้งฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงตามแนวบริเวณใกล้ดินแดนของยวนครับอันมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบ่ว่าสิเป็นผู้ไทยเป็นคาเป็นโซ่เป็นกะเลิงเป็นแสกเป็นย่อหรือว่าโยครับให้เขามาตั้งถิ่นฐานทั้งฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเพื่อบ่ให้เป็นกำลังแก่เจ้าอนุวงศ์หรือว่ายวนในอนาคตต่อไปและก็ได้เกลี้ยกล่อมให้ชาวเมืองปุงลิงหรือปุงเล่งครับซึ่งเป็นชาวไทยย่อให้กลับมาอยู่พร้อมๆกันนำ โดยมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านท่าอุเทนห่าง ริมฝั่งขวาของแม่น้ำโขง เป็นที่ตั้งเมืองใหม่ซึ่งตรงกับรัชกาลที่สามและก็มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ท้าวประทุม เจ้าเมืองปุงเล้งเป็นพระศรีวรราชได้นั่งเป็นเจ้าผู้ครองเมืองท่าอุเทนคนแรก ซึ่งพระศรีวรราชนี่ครับเพิ่นก็เป็นต้นตระกูลกิติศรีวรพันธ์ในปัจจุบันนี้แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้เวลาล่วงมาฮอดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ มีประกาศพระราชโองการลงในวันที่หกเมษายนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการปรับปรุงเขตอำเภอสำหรับการปกครองในมณฑลอุดร ได้กล่าวถึงอำเภอชัยบุรีท้องที่อำเภอโพนพิสัยนั้นตามลำน้ำโขงไปทางเบี่ยงทิศใต้ลาวสี่พันเซนกรมการเมืองโพนพิสัยครับได้ดูแลงานบ่ทั่วบ่ถึงพร้อมกันนั้นอำเภอชัยบุรีนี่ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอำเภอท่าอุเทนเกินไป เพิ่นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดท้องที่อำเภอโพนพิสัยตอนใต้ไปร่วมอยู่กับพื้นที่ท้องที่ของอำเภอชัยบุรี และให้ย้ายที่ว่าการอำเภอชัยบุรีมาตั้งอยู่ที่บ้านบึงกาฬจดริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองบริคันแขวงเวียงจันทน์เพราะเป็นศูนย์กลางพ่อหมอแก่การปกครองท้องที่อำเภอและอำเภอชัยบุรีก็ยังขึ้นตรงต่อนครพนมอยู่ตามเดิมเด้อครับตอนนั้นครับพี่น้องครับ บัดนี้ต่อมาช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าครับได้มีประกาศพระบรมราชโองการเรื่องของการโอนอำเภอชัยบุรีไปขึ้นตรงต่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับประกาศของพระบรมราชโองการก็ได้ลงในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีความว่า ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทว่าอำเภอชัยบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่ขึ้นตรงต่อจังหวัดนครพนมนี้ มีท้องที่และระยะห่างไกลจากจังหวัดนครพนมเป็นอย่างหลายเป็นการยากลำบากแก่ราษฎรในท้องที่ที่อยู่อำเภอชัยบุรีนั้น หากแม่นผู้ใดผู้หนึ่ง มีกิจสุขทุกข์จะมายังจังหวัดนครพนมก็เป็นที่ยากลำบากและบ่เหมาะแก่การปกครองจึงทรงพระราชดำริว่าสมควรที่จะย้ายโอนอำเภอชัยบุรีนี่ครับมาขึ้นกับจังหวัดหนองคาย ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โอนอำเภอชัยบุรีมาขึ้นตรงต่อจังหวัดหนองคายนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งก็ตรงในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับ ซึ่งพี่น้องครับตามเนื้อในเนื้อหาของพระบรมราชโองการก็แสดงให้เห็นและเข้าใจว่า หมายถึงการโอนย้ายเมืองชัยบุรี ที่ตั้งที่ว่าการอยู่ที่บ้านบึงกาฬเด้อครับเด้อจนกระทั่งมีการย้ายไปขึ้นตรงกับจังหวัดหนองคาย แล้วเวลาต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากอำเภอชัยบุรีมาเป็นอำเภอบึงกาฬ ขึ้นตรงต่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ ส่วนบ้านปากน้ำสงครามที่เคยเป็นเมืองเดิมของเมืองชัยบุรีเดิมนั้น ก็ยังคงชื่อเดิมไว้อยู่เด้อครับเด้อบ่ได้โอนย้ายตามจังหวัดหนองคายมาแต่อย่างใดเด้อครับและยังมีฐานะเป็นอำเภอในจังหวัดนครพนมณตอนนั้นอยู่ดังที่ได้ปรากฏในหลักฐานตามประกาศเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับพระราชโองการให้เอิ้นชื่ออำเภอทั่วราชอาณาจักรลงในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีความว่าอำเภอชัยบุรีในจังหวัดนครพนมนั้น ยังคงให้เอิ้นชื่อว่าอำเภอชัยบุรีตามเดิมอยู่ครับพี่น้องครับซึ่งต่อมาก็ได้ถูกยุบอำเภอชัยบุรีนั้นมาเป็นตำบลชัยบุรีขึ้นตรงต่ออำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ บัดที่นี้มาฮอดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยท่านหนึ่งครับเพิ่นได้เดินทางออกมาตรวจราชการที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดหนองคายก็ได้พบว่าหมู่บ้านบึงกาฬมีหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรยาวประมาณ สามพัน เมตรนั่น มีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปี ชาวบ้านก็ได้พากันอาศัยน้ำในบึงนี่แหละครับในการอุปโภคบริโภคไว้ใส่ไว้สอยไทบ้านเพิ่นเอิ้นบริเวณหม่องนี้ว่าบึงกาฬว่าซั่นครับเป็นที่รู้จักโดยทั่วทั่วไป จึงได้พิจารณาและจัดทำรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยได้ขอเปลี่ยนจากอำเภอชัยบุรีเป็นอำเภอบึงกาฬตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับพี่น้องครับ ซึ่งผมขยายความนิดนึงครับที่ผมว่าอำเภอบึงกาฬ การเขียนอำเภอบึงกาฬสมัยก่อนเขียนคำว่าการเนี่ยสะกดด้วยกอไก่สระอาย่อผู้หญิงจอจานและก็นอหนูกะลั่นเด้อครับเด้อสมัยก่อนเพิ่นสะกดจังสี่นะครับ บัดที่นี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับทางราชการได้พิจารณาเห็นว่าบึงกาฬ ซึ่งแปลว่าน้ำสีทองนั่นครับ มันบ่ได้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงเลยนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่บริเวณแถวบึงกาฬนั่นเป็นน้ำสีคล้ำออกไปค่อนข้างทั้งดำพู้นละครับ ซึ่งมันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับน้ำเป็นแบบนั้น จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องกับความหมายและความเป็นจริงที่อยู่บริเวณแถวนั้น คำว่าบึงกาฬซึ่งก่อนหน้านั้นเคยสะกดด้วยกอไก่สระอาย่อผู้หญิงจอจานนอหนูกะลั่นนั้น จึงเปลี่ยนมาสะกดด้วยคำว่ากอไก่สระอาและกะลอจุฬาคำว่าการได้ครับเด้อจึงมีการเปลี่ยนชื่อตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับพี่น้องครับเพื่อความสะดวกสบายและเข้าใจง่าย และก็นายอำเภอคนแรกก็คือ รองอำมาตย์โทพระบริบาลสุภกิจหรือว่าคำสายสิริขันธ์นั่นแหละครับ บัดที่นี้ต่อมาบ่โดนครับอำเภอบึงกาฬก็ได้มีการแยกอำเภอย่อยๆออกไปหลายอำเภอได้ครับบ่ว่าสิเป็นอำเภอเซกาอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลอำเภอบุงคลาออกมาจากตัวอำเภอบึงกาฬตามลำดับครับพี่น้องครับ บัดที่นี้มาเว้าถึงเรื่องของการจัดการการจัดตั้งเป็นจังหวัดครับพี่น้องครับมีโครงสร้างโครงล่างศาลากลางจังหวัดบึงกาฬในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับโดยนายสุเมธพรหมพันหาวครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีธรรมจังหวัดหนองคายณขณะนั้นครับ เพิ่นได้เสนอให้จัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้นโดยกำหนดจะแยกพื้นที่ของอำเภอบึงกาฬอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอศรีวิไลและอำเภอบุงคานี่ออกจากจังหวัดหนองคาย รวมเป็นท้องที่ทั้งเบิดทั้งสิ้นนี่ประมาณ สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตรครับและก็มีประชากรณตอนนั้นนะครับที่ได้มีการสำรวจก็คือราวๆจาก สามแสนเก้าหมื่น คน จังใดก็ตามสร้างจังใดก็ตามที่แหละครับกระทรวงมหาดไทยเพิ่นก็ได้แจ้งผลการพิจารณาว่ายังบ่ได้มีแผนที่จะยกฐานะอำเภอบึงกาฬขึ้นเป็นจังหวัด เพราะว่าการจัดตั้งจังหวัดใหม่ขึ้นมานั้นเป็นการเพิ่มภาระด้านงบประมาณอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มกำลังคนทางภาครัฐซึ่งมันจะไปขัดต่อมติของคณะรัฐมนตรีครับ บัดที่นี้โครงการก็เลยห่างมาหรือว่าล่างมาเกือบยี่สิบปีพุ่นเด้ครับพี่น้องครับจากเดิมที่เคยเฮ็ดโครงสร้างไว้ จนเวลาล่วงมาฮอดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ นายเทวฤทธิ์นิกรเทศครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย เพิ่นก็ได้ยื่นกระทู้สดถามนายกรัฐมนตรีเรื่องของการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งต่อมานายเทวฤทธิ์นิกรเทศนั่นก็ได้เสนอพระราชบัญญัติจังหวัดบึงกาฬเข้าสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร และดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการพิจารณาพรบจังหวัดบึงกาฬอีกพร้อมครับกระทรวงมหาดไทยจึงได้นำเรื่องนี้ในการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬนี้ครับ เสนอเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น บาดที่นี่ผลการสำรวจความคิดเห็นของจังหวัดหนองคายในคราวเดียวกันนั้นครับก็ปรากฏว่าร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเห็นว่าเห็นด้วยครับกับการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น บัดที่นี่ต่อมาวันที่สามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบในการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น โดยเพิ่นให้เหตุผลว่า เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในเรื่องของอำเภอจำนวนประชากร และลักษณะพิเศษของจังหวัด อีกทั้งยังเป็นผลดีต่อการบริการแก่ประชาชนพร้อม จังหวัดหนองคายเป็นพื้นที่แนวยาวตามแม่น้ำโขง จึงมีผลต่อการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน ซึ่งคันเว้าไปแล้วยกตัวอย่างว่าจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดอำนาจเจริญ ที่เคยตั้งขึ้นใหม่เมื่อครั้งก่อนนั้น คันเปรียบเทียบกันแล้วก็มีเนื้อที่น้อยกว่าหลักเกณฑ์มติคณะรัฐมนตรีเช่นกันเพิ่นว่า อีกต่อมาเพิ่นบอกว่าจังหวัดที่ตั้งขึ้นใหม่บ่ให้บริการสาธารณะซ้ำซ้อนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรจำนวน สี่ร้อยสามสิบเก้า อัตรา สามารถกระจายกันในส่วนราชการได้บ่มีผลกระทบหลายปันใดเพิ่นว่าจังซั่นครับ บัดต่อมารัฐสภาได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีครับณขณะนั้นเพิ่นได้ถวายร่างพระราชบัญญัติให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงลงพระปรมาภิไธย โดยทรงลงไว้เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นำประกาศเป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสามารถบังคับใช้ในมือต่อมาได้เลยครับพี่น้องครับ โดยเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติกะมีใจความว่า เนื่องจากจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีท้องที่ติดกับชายแดน และมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแนวยาว เหตุให้การติดต่อระหว่างอำเภอที่ห่างไกลและจังหวัดเป็นไปด้วยความยากลำบากและใส่ระยะเวลาโดนในการเดินทางหลายพอสมควร ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการจัดระเบียบการปกครองการรักษาความมั่นคง และการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในท้องที่สมควรแยกอำเภอบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบุงคาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอปากคาดอำเภอพรเจริญและอำเภอศรีวิไลของจังหวัดหนองคายนั้น ออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย รวมทั้งตั้งขึ้นมาเป็นจังหวัดบึงกาฬจึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัตินี้ นอกจากมาตราสามของพระราชบัญญัติดังกล่าวที่ให้จัดตั้งจังหวัดบึงกาฬโดยมีองค์ประกอบเป็นอำเภอทั้งแปดข้างต้นแล้ว ในมาตราสี่ ยังให้เปลี่ยนชื่ออำเภอบึงกาฬเป็นอำเภอเมืองบึงกาฬพร้อมครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองจังหวัดบึงกาฬอย่างยิ่งใหญ่ครับโดยมีนายชวรัตน์ ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีณขณะนั้นครับโดยมีคำขวัญประจำจังหวัดบึงกาฬว่า ผู้ทอกแหล่งพระธรรม ข้าล่ำอย่างพาล่า งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเฮือ เหนือสุดแดนสยาม นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์ร่วมใจสารสองนางครับพี่น้องครับ จังหวัดบึงกาฬจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทยเพิ่นได้แบ่งการปกครองออกเป็นแปดอำเภอห้าสิบสามตำบล หกร้อยสิบห้าหมู่บ้านครับพี่น้องครับซึ่งอำเภอต่างๆของจังหวัดบึงกาฬก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลอำเภอบึงโขงหลงอำเภอปากคาดและอำเภอบุงข่าครับพี่น้องครับ นั่นคือประวัติความเป็นมาของจังหวัดบึงกาฬจังหวัดน้องใหม่ของชาวไทยของเฮาครับพี่น้องครับซึ่งแน่นอนที่สุดล่ะครับพี่น้องบ้านเฮา ทางจังหวัดบึงกาฬผู้ฟังหรือว่าผู้ติดตามช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพอยู่ ผมก็ขออนุญาตบาดคำฝากในเด้อครับเด้อนอกเหนือจากบ่าวมอดเมืองชุมแพ ได้เฮ็ดช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพแล้วผมก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางพารา เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำเพื่อบำรุงต้นยางพาราชื่อว่าปุ๋ยน้ำกังฟูครับฝากพี่น้องทางบึงกาฬได้ใส่กันเพื่อบำรุงต้นยางแล้วก็กระตุ้นระบบของการไหลของน้ำยางที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ยาทาหน้ายางจัมโบ้น้ำกรดซูโม่พร้อมเฮ็ดขี้ยางเศษยางก้อนถ้วยเนาะเออแข็งเร็วแข็งไวแข็งทันใจด้วยน้ำกรดซูโม่พู้นแล้วอันนี้คือสินค้าของบักหลามอดเมืองชุมแพพร้อมกับหัวเชื้อนินจาด้วยนะครับพี่น้องบ้านเฮาครับทางบึงกาฬเด้อและกาอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงในเขตอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเออผู้ใดฟังรายการผู้ใดฟังคลิปประวัติความเป็นมาของจังหวัดบึงกาฬอยู่โอ้เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำกรดซูโม่เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาท่านายางจัมโบ้หรือว่าปุ๋ยน้ำกังฟูที่ใส่กับยางพาราเนี่ยเป็นของบ่าวมอดเมืองชุมแพตัวนี่เพิ่นว่าเออคันฮู้แล้วก็อุดหนุนซอยกันเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อ <laughs> ได้ครับพี่น้องครับเอ้า เวลาสมมาพาควรครับพอดิบพอดีแล้วนะครับโอกาสหน้าผมสิกลับมาเว้าเรื่องประวัติความเป็นมาของจังหวัดใดหรือประวัติความเป็นมาแนวใดในเขตอีสานบ้านเฮาหรือในภูมิภาคประเทศไทยของเฮาก็ค่อยติดตามกันในโอกาสต่อไปมื้อนี้ผมมอดเมืองชุมแพพร้อมกับทีมงานลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ